กระเป๋าจากแบรนด์ชั้นนำอย่าง TUMI ขึ้นชื่อในเรื่องของความทนทานเพราะทำมาจากบาลิสติกไนลอนที่เหนียวและหนาเป็นพิเศษพร้อมแนวกันแรงกระแทกที่ด้านหลังของกระเป๋า ในด้านการใช้งานนั้นใครที่ชอบกระเป๋าที่มีช่องเก็บของหลายหลายช่องต้องถูกใจอย่างแน่นอนเพราะแค่กระเป๋าด้านหน้าก็มีมากถึงสี่ช่องและด้านข้างอีกสองช่องส่วนด้านในกระเป๋าหลักยังมีช่องสำหรับใส่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์โดยเฉพาะและแม้ว่าจะใส่สัมภาระจำนวนมากแค่ไหนก็มีระบบล้อคู่คอยรับน้ำหนักช่วยให้เข็นง่ายอีกด้วย ช่างเป็นกระเป๋าที่มีคุณสมบัติครบครันจริงๆเลยค่ะ กระเป๋ารุ่นนี้นอกจากจะมีดีไซน์ภูมิฐานเหมาะกับ Business Trip แล้ว ยังมีความทนทานเพราะทำจากไนลอนภายในกระเป๋าแบ่งออกเป็นช่องอย่างเป็นระเบียบ สามารถใส่แล็ปท็อปได้และกระเป๋าด้านหน้ายังมีช่องสำหรับใส่ปากกาอีกด้วย ในด้านความปลอดภัยนั้นแน่นอนว่าต้องมาพร้อม ที เอส เอ Lock อย่างแน่นอน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือมีประกันตลอดอายุการใช้งาน จึงเหมาะเป็นอย่างยิ่งสำหรับใครที่เน้นด้านการใช้งาน และขอเพิ่มเติมอีกนิดว่า Samsonite ยังมีบริการ MONOGRAME ผ่าน Personal Stamp ให้เราสามารถใส่ข้อความลงบนกระเป๋าได้อีกด้วย มาถึงแบรนด์กระเป๋าเดินทางยอดนิยมกันบ้าง กระเป๋ารุ่นนี้โดดเด่นในเรื่องความจุแม้จะมีขนาดเพียง สิบแปด นิ้วแต่สามารถจุสัมภาระได้ถึง สามสิบเก้า ลิตรเลยทีเดียว และก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเคลื่อนย้ายลำบากนะคะ เพราะมีระบบล้อคู่ช่วยรับน้ำหนักเดินทางไกลแค่ไหนก็ไม่ต้องกลัวเหนื่อย และฝากระเป๋ายังดีไซน์มาให้เปิดจากด้านหน้าสะดวกในการเปิดกระเป๋าในพื้นที่จำกัดอย่างบนเครื่องบินมากๆ ทั้งยังมี ที เอส เอ Lock สำหรับเดินทางทั่วโลกอีกด้วยและที่พิเศษไปกว่านั้นคือมาพร้อมกระเป๋าอุปกรณ์อาบน้ำที่จะติดไว้กับตัวกระเป๋าหรือจะถอดแยกออกมาก็ได้ตามสะดวก หากชาวแฟชั่นนิสต้าคนไหนกำลังมองหากระเป๋าเดินทางที่โดดเด่นทั้งดีไซน์และการใช้งาน คงจะพลาดกระเป๋าแฟชั่นแบรนด์ดังจากฝรั่งเศสอย่าง ELLE ใบนี้ไปไม่ได้ด้วยดีไซน์ที่เปรียบเหมือนสาว Working Woman ที่เซ็กซี่และมีเสน่ห์ด้วยลวดลายและสีเบอร์กันดีภายในกระเป๋าแบ่งออกเป็นสัดส่วนโดยมีช่องสำหรับใส่แล็ปท็อปโดยเฉพาะและมีช่องสำหรับใส่ของอื่นๆเพิ่มเติมด้วยช่องสัมภาระด้านหน้าทั้งยังปลอดภัยด้วย ที เอส เอ Lock มาตรฐานสากล ที่เมื่อถูกสุ่มตรวจกระเป๋าขณะเดินทางไปต่างประเทศก็ไม่ต้องกลัวว่ากระเป๋าจะเสียหาย กระเป๋ารุ่นนี้ตอบโจทย์ได้ดีสำหรับใครที่กำลังมองหากระเป๋าสำหรับใส่สัมภาระที่แตกหักง่าย เพราะทำจากอลูมิเนียมทั้งใบจึงแข็งแรงทนทาน ภายในแบ่งช่องใส่สัมภาระอย่างเป็นระเบียบและบุด้วยโพลีเอสเตอร์เสริมความทนทานอีกทั้งดีไซน์ฝากระเป๋าที่เปิดจากด้านบนยังช่วยให้สัมภาระคงอยู่ในตำแหน่งเดิมไม่เคลื่อนที่ปะปนกัน พร้อมระบบล้อคู่ช่วยรับน้ำหนักเข็นง่ายไม่มีสะดุดคุณสมบัติในการปกป้องสัมภาระครบถ้วนขนาดนี้คงถูกใจชาว makeup artist หรือใครที่ต้องเขนย้ายอุปกรณ์ต่างๆที่แสนบอบบางกันอย่างแน่นอนค่ะ กระเป๋าเดินทางดีไซน์เก๋ที่ดูแล้วก็เหมือนเอากระเป๋าถือมาติดล้อใส่คันชักแต่ขอบอกเลยค่ะว่ากระเป๋ารุ่นนี้ไม่ได้มีดีแค่ดีไซน์แต่ด้านการใช้งานก็ดีเลิศไม่แพ้กันค่ะ ด้วยความที่เป็นกระเป๋าทรงตั้งจึงอยู่ในลักษณะวางซ้อนกันจากฐานที่ก้นกระเป๋าซึ่งเป็นแนวเดียวกันกับขณะที่เราลากกระเป๋าต่างจากกระเป๋าเดินทางทั่วไปที่เมื่อยกขึ้นลากสัมภาระจะไหลลงไปกองอยู่ด้านล่างกระเป๋าซึ่งข้อดีนี้ช่วยลดโอกาสการเกิดรอยยับของเสื้อผ้าในระหว่างการเดินทางได้อย่างดีเยี่ยมแต่ก็ต้องแลกกับข้อเสียที่สามารถใส่สัมภาระได้น้อยกว่ากระเป๋าเดินทางทรงอื่นๆ มาต่อกันที่กระเป๋าจากแบรนด์ดังที่เชี่ยวชาญด้านกระเป๋าเดินทางของคนไทยกันบ้าง กระเป๋ารุ่นนี้ไม่เพียงแค่มีน้ำหนักเบาตามฉบับกระเป๋าซอฟต์เคสเท่านั้น แต่วัสดุที่ทำจากโพลีเอสเตอร์ซึ่งทนทานต่อการฉีกขาดยังได้ถูกเคลือบด้วยอีวาซึ่งทำให้กระเป๋ารุ่นนี้มีคุณสมบัติในการกันน้ำ นอกจากนี้ด้านในกระเป๋ายังมีซับในที่ทำจากโพลีเอสเตอร์เสริมคุณสมบัติกันน้ำเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะออกทริปหน้าฝนก็ช่วยปกป้องสัมภาระภายในให้ปลอดภัยได้ ดูแล้วช่างเหมาะกับสภาพอากาศเมืองไทยที่มีฝนตกบ่อยๆเสียจริงค่ะ หากใครกำลังมองหากระเป๋าเดินทางที่ทั้งทนทานและน้ำหนักเบาอยู่แล้วก็ กระเป๋ารุ่นนี้ถือได้ว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียว เพราะทำมาจากวัสดุโพลีคาร์บอเนตที่แข็งแรงทนทานทนต่อรอยขีดข่วนและน้ำหนักเบา จะใช้เป็นกระเป๋าแครี่ออนหรือโหลดลงใต้เครื่องบินก็สบายใจหายห่วงเรื่องแรงกระแทก อีกทั้งยังมาพร้อมระบบล้อคู่ที่ช่วยในการรับน้ำหนักกระเป๋าและเคลื่อนที่ได้ง่ายกว่าแบบล้อเดี่ยว แต่ด้วยดีไซน์ที่ดูคล้ายกับกระเป๋าหลายๆรุ่นหากใช้เป็นกระเป๋าสำหรับโหลดใต้เครื่องบินก็อาจต้องมองหาบนสายพานรับกระเป๋ากันนานหน่อยนะคะ ความพิเศษของกระเป๋ารุ่นนี้คือสามารถถอดแยกจากคันชักได้และมีน้ำหนักที่เบาเพียง เจ็ดร้อย กรัมไม่ว่าจะหิ้วหรือสะพายเป็นเป้ก็สะดวกขึ้นรถลงเรือได้สบายมากๆและหากจะใช้เป็นกระเป๋าแครี่ออนขึ้นเครื่องบินที่อนุญาตเพียง เจ็ด กิโลกรัมเมื่อบวกน้ำหนักของตัวกระเป๋าแล้วก็ยังเหลือน้ำหนักสำหรับใส่สัมภาระได้อย่างเต็มที่ และขนาดที่เล็กยังทำให้สามารถวางเก็บใต้เบาะที่นั่งได้อีกด้วย จึงไม่ต้องคอยระแวงว่าจะมีใครมาวางของทับกระเป๋าของเรา ซึ่งเป็นข้อดีที่มาทดแทนข้อด้อยในด้านความแข็งแรงของกระเป๋ารุ่นนี้ที่อาจจะแพ้กระเป๋ารูปแบบอื่น นอกจากสีฟ้าสดใสที่ตัดกับสีดำดูเข้ากันแล้ว กระเป๋ารุ่นนี้ยังโดดเด่นด้วยน้ำหนักที่เบาแต่ทนทานจากวัสดุพลาสติก เอ บี เอส จึงเหมาะกับใครที่ต้องการความคล่องตัวในการเดินทางไม่ว่าจะเป็นทริปพักผ่อนสั้นๆหรือใช้ในชีวิตประจำวันก็ตามไม่เพียงแค่นั้นเมื่อเปิดมาด้านในยังต้องสะดุดตากับสีเขียวสดที่ไม่ต้องห่วงเลยว่าของที่ใส่จะดูกลืนไปกับตัวกระเป๋าจนหาไม่เจอเหมือนรุ่นอื่นๆแต่ขอแอบกระซิบว่าเนื่องจากภายในกระเป๋ามีเพียงแค่แผงซิปกั้นฝาหน้ากับฝาหลังจึงเหมาะกับการใช้งานที่ไม่ต้องการจัดระเบียบสิ่งของในกระเป๋าเป็นสัดส่วนมากนักค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด